SawEsanBanthung ค่ะ มื้อนี้สิแกงเห็ดขอน มีเห็ดขอน เห็ดหูหนู เห็ดเฟียง แล้วก็ใส่บักบวบสู่กินเนาะค่ะ อันนี้ก็คือเราจะต้มเห็ดต้มผักบวบของเราให้สุกซะก่อน แล้วเราก็สิเอาบักพริกที่เราตำใส่หอมๆนี่ลงไป บ่ต้องใส่น้ำหลายเนาะค่ะ ใส่น้ำพออเจาะ เพราะว่าของเรานี่สิใส่น้ำใบยะนางลงไปอยู่ พริกลงไปค่ะ เติมน้ำปลาร้า อันนี้เราก็ปรุงรสชาติได้เลยค่ะ เพราะว่าเห็ดเราก็สุกแล้ว ก็สิมีน้ำปลาร้า แล้วก็สิใส่ผงนัวแหน่จักหน่อย ผงนัวค่ะ ใส่ลงไป บัดทีนี้แล้วค่ะ เราก็สิเอาน้ำใบยะนางนี่ลงไปเลย ใส่ลงไป พอให้มันท่วมเห็ด นี่ บ่ต้องต้มโดนค่ะ เพราะว่าเห็ดของเราเนี่ยคือเราต้มสุกแล้วเรียบร้อย บัดทีนี้ค่ะ ผักที่เราสิใส่ ก็สิมีใบผักติ้ว อันนี้จะเพิ่มความส้ม แล้วก็ใบผักอีตู่ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่กระชายอ่อนพร้อมเด้อค่ะเด้อ อันนี้สิเป็นหัวกระชายอ่อน เราใส่ลงไป ถ้าให้น้ำเดือดค่ะ ก็เป็นอันว่าชิมรสชาติเบิ่งแล้วก็พอใจก็เสิร์ฟได้เลย ถ้าแป๊บนึงค่ะ กำลังเดือดได้ที่เลยนะคะ ตอนนี้ผักของเราก็เริ่มเปลี่ยนสี นี่ใบผักติ้วค่ะ ถ้ามันเปลี่ยนเป็นสีนี่แสดงว่าความส้มของมันได้เริ่มออก บัดทีนี้เราก็ชิมรสชาติเบิ่ง อืม ขาดปลาร้าไปนิดนึงค่ะ เติมน้ำปลาร้าลงไป เกลือเนี่ยจักหน่อยค่ะ เพราะว่ามันยังจาง ใส่เกลือลงไป แกงเห็ดขอนขาว ใส่บักบวบ มีเห็ดเฟียง แล้วก็เห้ดหูหนูพร้อม ใส่ใบผักติ้วเพื่อเพิ่มความส้ม ชิมรสชาติเบิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ อืม รอให้หม้อเดือดอีกจักแป๊บก็เสิร์ฟได้เลย ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วค่ะ เดือดบึบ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 ซ้ำนี่กะโอเคแล้วนะคะเนาะพร้อมเสิร์ฟกันได้เลย นี่ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ